กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านนะครับ หลังจากคลิปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ คือผมปลดล็อกปีกสุดหล่อเท่นี่ไปนะครับ คือผมเพิ่งเหลือบไปเห็นโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับ มันเกินต้านทานแล้วก็เกินห้ามใจเหลือเกินนะครับเดี๋ยววันนี้ <laughs> มาจัดต่อเลยแล้วกันนะครับ แม่ เป็นโปรโมชั่นนี้นะครับ คือมันจะคูณเพชรให้เรานะครับ อีกนะครับ คือมันจะเป็นการแบบใส่เพชรเข้าไปแล้วก็วาง แล้วเราก็หมุนนะว่าเราจะคูณได้สักเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูด้วยแล้วกันนะครับเนี่ยตัวอย่างนะครับนี่คือตัวอย่างของคนที่เล่นไปนะครับ เขาจะได้เพชรคืนมาแบบค่อนข้างจะเท่าตัวแหละ หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นเสริมอีกด้วยนะครับ ขอดูกันนะอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ มันเยอะเหลือเกินนะครับไอ้โปรโมชั่น เนี่ยคือมันมาได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะครับ แม่ให้ตายเถอะ อันนี้ก็ไม่ใช่น่าจะเป็นอันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เติมเงินเติมเงิน ยอดเติมเงินยอดเดียวนะครับ 3,000 เพชรนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนดีกว่าว่ามันมีกี่ยอดบ้างนะครับ มันมีแบบมันไม่มี300 บาทอะมันมีคือ400ไปเลยนะครับเนี่ย เอาไงดีวะ ไม่ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเอาแค่นี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจัดแพ็ค300แล้วกัน เพราะว่า หมดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เก็บไว้ซื้อมาม่าบ้างนะครับ ทุกวันนี้ยิ่งไม่มีอะไรจะกินแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ยนี่ไงครับ นี่แหละสิ่งที่น่ากลัวนะครับ คือมันไม่ได้นะครับ เนี่ยเราไม่ได้นะครับ เห็นปะ เนี่ยนี่แหละคือความที่แบบ แม่เกมนี้นะครับ อยากจะด่าเป็นภาษาเยอรมันจริงๆนะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่เราก็ได้ ของเติมเงินนะครับ อื่นๆมาด้วยเนาะ อันนี้เราเอาไว้ค่อยเลือกแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เหรอ อันนี้ได้นะครับ รับไปเลยนะครับ รับไปรัวๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ใช่นะครับ โห แต่ผมค่อนข้างจะแบบ so sad นะครับที่ไม่ได้อันนั้นนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เกมนี้มันค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์นะครับ เหมือนคุณไปเนี่ยนะครับ ไปทำบัตรเครดิตหรือประกันนะครับ เงื่อนไขมันมีแบบเยอะแยะมากมายเนี่ย นี่ไงนะครับ <laughs> เป็นกิจกรรมกงล้อโชคดีนะครับ ได้ของมาแบบหยิบจ่อยนิดๆหน่อยๆนะครับ มาถึงที่เด็ดกันแล้วนะครับ คือเราสามารถใส่นะครับเพชรเข้าไป 12,800 นะครับ แล้วมันจะสุ่มแรนดอมนะครับ ว่าเราจะคูณเท่าไหร่เนาะ จัดไปเลยนะครับ ภาวนาให้ได้คูณ1 จุด นี่ไง <laughs> ต่ำสุดของเกือบต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดคือเป็น 1.25 นะครับ เอ้ย 1.19 เอ๊ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรอีกแล้ว ปลอบใจตัวเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ มีอะไรแบบแจ่มๆหรือเปล่านะครับ เติมเงินทุกวันนี่ก็ได้นะครับ อู้ ได้นี้มาด้วยนะครับ เป็นตาประทับนะครับ หมุนตาประทับ หมุนไปเลยนะครับ อู้ นี่สิครับ ต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารของจริงนะครับ อันนี้ต่ำสุดนะครับ กากสุดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมารับอันนี้ไปด้วยนะครับ รับอะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับ มีอีกไหม คืนโบนัสสะสมนะครับ คืนโบนัสสะสม อ่ะ รับไปนะครับ ถ้าว่าไปแล้วก็แบบได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย อู้ ได้ดาบมาด้วยเหรอ ใช้เลย ใช้เลย โอ้ เพิ่มมาตั้ง 30,000 นะครับ ดีใจสุดๆไปเลยนะครับ อ่ะ มีนี่มาด้วย นี่คืออะไร มันคืออะไร ช่างมันนะ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจมันมากนะ นี่ก็เป็นเนี่ย เป็นข้อดีของการเติมเงินนะครับ ที่เราจะแบบได้ของมาค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปดูยอดเพชรสะสมของผมนะครับ ตอนนี้มี 40,000 กว่าๆเลยนะครับ บวกเพชรผูกอีก 10,000 กว่าๆนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนะครับ